ชายาอ๋องตอนที่สาม เซียนได้เจอกับพี่ชายครั้งแรกหลังจากที่เขาเข้ามาอยู่ในร่างของอีเซียน เขาดีใจเหมือนเป็นน้องของจงฟางจริงๆความรู้สึกของเขาตอนนี้เหมือนเป็นอี้เซียนไปแล้ว จงฟางเป็นรองแม่ทัพที่ติดตามอ๋องมู่เฉินมานาน ท่านพี่ ทำไมเจ้าถึงมาชายแดน รู้หรือไม่ว่ามันอันตรายแค่ไหน ข้ารู้ท่านพี่ แต่ข้าเป็นห่วงท่านพี่นี่นา แน่ใจหรือว่าเจ้าเป็นห่วงข้าไม่ใช่ท่านแม่ทัพ ท่านพี่พูดอะไรอ่ะข้าเป็นห่วงท่านพี่จริงๆนะ เจ้าป่วยมานานปี พี่รู้ ว่าเจ้าห่วงพี่พี่ก็ห่วงเจ้าเหมือนกัน แต่ไม่เคยได้ดูแลเจ้าเลย ก็นั่นเป็นเพราะท่านพี่มีหน้าที่ต้องดูแลชายแดนนี่ แต่เจ้าก็ไม่ควรอยู่ที่นี่ รีบกลับเข้าเมืองไปซะ อีกไม่นานท่านแม่ทัพต้องส่งเจ้ากลับแน่ ข้ายังไม่อยากกลับเลยท่านพี่ข้าอยากอยู่ที่นี่ท่านพี่ช่วยข้าหน่อยนะ ข้าไม่เข้าใจทำไมเจ้าถึงอยากอยู่ที่นี่ หรือว่าเจ้า รักท่านแม่ทัพ โอ้ยจะรักได้ยังไงเล่า ท่านพี่ก็รู้ ว่าข้าถูกจับคุมถุงชนให้แต่งงานกับเขาจะรักเขาได้ยังไง ข้าแค่ไม่อยากให้เขาเป็นอันตรายข้าจะอยู่ปกป้องเขา เจ้าเนี่ยนะ ท่านแม่ทัพมีวิทยายุทธเก่งกว่าข้าซะอีก ยายต้องให้เจ้าปกป้อง มีแต่เจ้านั่นแหละ ที่จะเป็นอันตราย ว่าได้เหรอ บางทีบางเรื่องคนอย่างข้าก็อาจจะช่วยแม่ทัพอย่างเขาและรองแม่ทัพอย่างท่านพี่ก็ได้นะ เจ้านี่ดื้อ แต่พี่ว่าอีกไม่นาน ท่านแม่ทัพคงส่งตัวเจ้ากลับ รอให้ถึงตอนนั้นก่อนนะนะท่านพี่ จงฟางยิ้ม ถึงอย่างไรอี้เซียน ก็เป็นน้องแต่หลังจากหายป่วยก็เปลี่ยนไปมาก ดูมีชีวิตชีวาเหมือนไม่เคยป่วยมาก่อน ฉลาด และพูดเก่ง แม้แต่คนของแม่ทัพ ก็กล้าที่จะสั่ง ท่านพี่ ข้าอยากเจอพี่อ้ายเหอ อ้ายเหออยู่ในวัง เจ้าไม่มีทางเจอเขาดอก ใครว่าล่ะ ข้าจะได้เจอกับเขาแล้ว จงฟานแทบไม่อยากเชื่อว่าอ้ายเหอ ติดตามองค์รัชทายาทมาที่ชายแดน เมื่อรัชทายาทมาที่ค่าย ออกมูเฉิน ต้องออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง ต่อให้เขาจะมีอาการบาดเจ็บแต่รัชทายาท ก็มีตำแหน่ง ที่ใหญ่กว่าอ๋องอย่างเขา รัชทายาทไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่าง ถึงแม้ว่า เป็นคู่แข่งกันในทุกๆเรื่อง และเก่งกว่า แต่ยังไงอ๋องเฉินก็เป็นน้อง เจ้าไม่ต้องมากพิธี ลุกขึ้นเถอะ ขอพระทัยองค์รัชทายาท เจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าไม่เป็นไร เจ้ายังจะปากแข็ง ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้า หวังว่าเจ้าจะไม่เคืองข้า หากข้าจะบัญชาทหารทั้งหมด ไม่พะยะค่ะ องค์รัชทายาท มู่เฉินไม่ใช่อ๋องที่สนใจตำแหน่งลาภยศ เขาทำตามคำสั่งของผู้เป็นบิดาเท่านั้น หากรัชทายาทมาที่นี่มีจุดประสงค์แอบแฝง เขาก็พอเข้าใจ เพราะการศึกครั้งนี้หากเขารบชนะขึ้นมา ตำแหน่งรัชทายาทก็ต้องสั่นคลอน อาจไม่มีผู้สนับสนุน หรือว่า อาจจะมีคนเสนอเปลี่ยนรัชทายาทมาเป็นเขาแทน เขาเข้าใจความรู้สึกของรัชทายาทฮาวอี้ รัชทายาทที่มาที่นี่ทำให้อี้เซียนอยากเห็นหน้าเขานัก เลยออกมาจากที่พักของพี่ชาย พอดีกับที่รัชทายาทกับอ้ายเหอกำลังเดินไปที่พักเหมือนกัน เมื่อเห็นพี่ชาย อี้เซียนก็วิ่งผ่านองค์รัชทายาทเข้าไปกอดอ้ายเหอ เขาตกใจยิ่งกว่าเจอน้องชายอีก เพราะกลัวองค์รัชทายาทจะกริ้ว และสั่งลงโทษผู้เป็นน้องชาย เมื่ออี้เซียนรู้ว่าบุรุษแปลกหน้าที่ยืนอยู่ตรงนี้คือรัชทายาท อี้เซียนถึงกับทำตัวไม่ถูก ได้แต่ทำความเคารพตามที่พี่ชายบอก กระหม่อมขออภัยแทนน้องชายองค์รัชทายาทน้องของกระหม่อม ไม่เป็นไร ข้าเข้าใจ นี่น้องเจ้า กระหม่อมชื่ออี้เซียนครับ อี้เซียน นามก็เพราะรูปก็งาม เจ้าคือชายาของอ๋องมู่เฉิน ครับ ท่านพ่อตาแหลมไม่เบา ที่เลือกเจ้าให้กับมู่เฉิน น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ เออ องค์รัชทายาท เชิญไปยังที่พักก่อนเถอะกระหม่อม อืม เราไปได้ เจ้าอยู่กับน้องเถอะ เออ ไม่เป็นไรกระหม่อม อายเหอหันไปบอกอี้เซียนว่าให้รอเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเดินไปส่งรัชทายาทอย่างที่พัก อี้เซียน ยืนรอพี่ชาย อยู่ๆอ๋องมู่เฉินที่เดินมาจากไหนไม่รู้ ทำเอาอี้เซียนตกใจ ท่านอ๋อง ทำไมเจ้ามาอยู่นี่ ทำไม คือข้ามารอพี่ ไม่ต้องรอ กลับไปกับข้าเดี๋ยวนี้ หากเจ้าอยากเจอพี่เจ้า ข้าจะให้เขาไปพบเจ้าที่กระโจม ท่านอ๋อง ไปกับข้า เจ้าไม่เห็นเหรอ ว่าข้ายังเจ็บ อีเซียนไม่อาจขัดคำสั่งของอ๋องมู่เฉินได้ เดินตามเขากลับไปยังที่พัก เมื่อกวนเลอเห็นอีเซียน ก็เข้าไปหาผู้เป็นนายทันที พระชายา หายไปไหนมา ท่านอ๋องเรียกหาซะนานแล้ว หากวันหลังเจ้าไม่รู้ว่านายเจ้าหายไปไหน ข้าจะลงโทษเจ้าอีกคน กวนเลอ ขอรับท่านอ๋อง เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องสั่งลงโทษ ถึงสั่งเขาก็ไม่ยอม อ๋องมู่เฉิน อยู่ๆก็พานอารมณ์เสียใส่คนอื่น มันไม่ควรเลย เพราะเรื่องเพียงเล็กน้อย พระชายา เกือบไปแล้ว กวนเลอ ข้าอยากรู้นัก ว่าอ๋องคนเนี้ยไม่พอใจอะไรข้านักหนาเนี่ย ข้าทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดไปหมด เออ ท่านอ๋องคิดว่าที่นี่มันชายแดนกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อพระชายา ไหมครับ นี่มันในค่ายทหารนะ ใครจะมาทำอะไรข้า ถึงจะบาดเจ็บสาหัส แต่อ๋องมู่เฉินก็เดินเหินราวกับคนปกติ เขายังคงวางแผนการรบ ทั้งๆที่ควรวางมือได้แล้ว ดูเขาสิ เจ็บขนาดนี้แทนที่จะพัก ถ้าพระชายาห่วงท่านอ๋อง ก็ไปบอกท่านอ๋องสิครับ บอกบ้าอะไรเราเมื่อกี้เขายังตวาดข้าอยู่เลย ข้าไม่อยากคุยกับเขาหรอก เห็นหน้าแล้วก็ลมเสีย ไม่ได้นะขอรับพระชายา ท่านอ๋องเป็นคนที่พระชายาจะโกรธไม่ได้แม้แต่นิดเดียว โหย ข้าก็มีความรู้สึก มีหัวใจนะกวนเลอร์ เออครับ นายมาข้าออกไปไม่ได้ แต่เจ้าไปได้ กวนเลอร์ ไปหาพี่ข้าที นายท่านจงฟังเถอะครับ ไม่ใช่ ท่านพี่ไอ้เหอ นายท่านไอ้เหอ แสดงว่า องค์รัชทายาทมาที่นี่ใช่ไหมครับ ก็ใช่นะสิ พี่ข้าให้ข้ารออยู่ แต่ว่าอ๋องผู้นั้นลากข้ามา เจ้าช่วยข้าที ข้าอยากคุยกับพี่ข้า ได้ครับ มือสนอดไม่ได้ที่จะมองอีเซียน กับกวนเลอร์สองนายบ่าวกัน ที่ซุบซิบทำตัวลับๆล่อๆราวกับเด็กไม่โตทั้งนายบ่าว ถึงจะหงุดหงิดแต่ก็ไม่ไล่ออกไปจากกระโจม ทางอ้ายเหอยังอยู่กับองค์รัชทายาท เจ้าไปพบน้องเจ้าเถอะ กระหม่อม เจ้าไม่ต้องห่วงข้า เจ้าไม่ได้เจอน้องมานาน รวมถึงครอบครัว เพราะดูแลข้า แค่เจ้าจะไปเจอน้องแค่นี้ ทำไมข้าจะอนุญาตไม่ได้ อ้ายเหอเดินออกมาก็ไม่เจออีเซียน แต่เจอกับกวนเลอร์ นายท่าน นี่เจ้า อีเซียนล่ะ อยู่กับท่านอ๋องครับ อ้ายเหอใช้เวลาไม่นานเดินตามกวนเลอร์ไปพบอีเซียน พ่อเห็นว่าอ๋องมู่เฉินปฏิบัติ ดูแลน้องเขาเป็นอย่างดี อ้ายเหอก็อดขอบคุณเขาไม่ได้ ตามสบายนะ อ๋องมู่เฉินพูดสั้นๆ แล้วเดินออกไปจากกระโจม อีเซียนโผเข้ากอดอ้ายเหอ เจ้ากอดข้าอีกแล้ว ข้า ข้า ข้าอะไร ข้ากอดพี่ไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ เจ้าโตแล้วไม่ใช่เด็ก ท่านพี่ อายข้าเหรอ ข้าเปล่า เพียงแต่ข้าไม่ชิน เดี๋ยวก็ชินเอง ข้าจะกอดท่านพี่บ่อยๆ แต่ข้าคงไม่ได้อยู่กับเจ้า ให้เจ้ากอดได้บ่อยๆหรอกนะ อีเซียน ท่านพี่ จริงด้วย ทำไมเราถึงอยู่กันคนละทิศละทางเนี่ย ทุกคนล้วนมีหน้าที่ไง อีเซียน เจ้าดูแลตัวเองให้ดี อ๋องมู่เฉิน ดูเหมือนจะดีกับเจ้ามาก ดีที่ไหนเล่า เขาใจร้ายกับข้าจะตาย แต่เจ้าก็ดันด้นมาหาเขาถึงที่นี่ ท่านพี่รู้ได้ยังไง ข้าเจอกับจงฟางแล้ว จงฟางบอกข้า เฮ้ย ข้าแค่กลัวเขาตาย ถ้าเขาตายข้าก็เป็นม่าย ดีไม่ดีข้าก็ต้องตายตามเขาไปด้วย ใครบอกเจ้าว่าถ้าท่านอ๋องตาย เจ้าต้องตายตามท่านอ๋อง ก็ข้าดูในซีรีส์ ซีรีส์อะไรของเจ้า อ๋อ ข้าเคยได้ยินชาวบ้านเขาพูดพูดกันน่ะ เจ้าไม่เคยออกไปไหน จะได้ยินได้อย่างไร ก็บ่าวในบ้านไงท่านพี่ มันไม่จริงสักหน่อย อี้เซียนถึงแม้จะดีใจว่าถึงอ๋องเฉินตาย ก็จะไม่ถูกฝังไปพร้อมกับอ๋องเฉิน จะดีใจไปทำไม ในเมื่อ ถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆ ก็คือหย่ากับอ๋องเฉิน พี่คงต้องไปแล้ว ท่านพี่พักอยู่กับข้าที่กระโจมนี้ไม่ได้เหรอ ข้ามีหน้าที่ดูแลองค์รัชทายาท องค์รัชทายาทมาที่นี่ทำไมหรอ มาบัญชาการศึกครั้งนี้ บัญชาการศึกที่ไหน เมื่อคู่มู่เฉินยังวางแผนการรบอยู่เลย อีเซียนยังไม่เข้าใจ ถ้าองค์รัชทายาทจะมาบัญชาการแทนจริง ทำไมมู่เฉิน ยังทำทุกอย่างโดยไม่วางมือ พี่คงต้องไปแล้ว ขอรับท่านพี่ เดี๋ยวข้าจะแอบไปหา อองมู่เฉินคงเป็นห่วงน้องเขามาก ถึงได้สั่งห้ามออกกระโจม ที่อีเซียนใช้คำว่าแอบก็คงจะหนีไปพบเขาแน่ๆ เมื่อในค่ายมีองค์รัชทายาทอ๋องมู่เฉินต้องเพิ่มเวรยามอย่างหนาแน่น เพราะองค์รัชทายาทก็เหมือนหัวใจ ของแคว้นโจ เพราะอีกหน่อยก็จะขึ้นเป็นฮ่องเต้ ท่านแม่ทัพ องค์รัชทายาทจะวางแผนการรบ หรือครับ ถ้าองค์รัชทายาทจะทำอย่างนั้น ก็ตามตามที่องค์รัชทายาทว่า ท่านอ๋อง ตอนนี้องค์รัชทายาทคือแม่ทัพไม่ใช่ข้าอีกแล้ว ห้ามขัดคำสั่งองค์รัชทายาทเด็ดขาด ครับ พอตกค่ำทั้งอ๋องมู่เฉิน อี้เซียน และรองแม่ทัพทั้งสอง ร่วมถึงองครักษ์อย่างไอเหอ ร่วมทานอาหารกับองค์รัชทายาท บรรยากาศก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่ได้ชวนอึดอัด อีเซียรู้แล้วว่าทำไมฮาวอี้ถึงได้เป็นรัชทายาท เพราะเขาดูสุขุม ดูมีเหตุผล ต่างจากอ๋องมู่เฉินที่ใช้ความรู้สึก มากกว่าการใช้เหตุผล เขาเห็นแต่ไม่รู้ว่ามีใครเห็นแบบเขาหรือเปล่า อีเซียนเป็นที่สนใจของรัชทายาทฮาวอี้ ยิ่งเวลาอยู่กับพี่ๆทั้งสองแล้ว อีเซียนดูน่ารักขึ้นหลายเท่า เวลาพูดคุยกับพี่ชาย ทั้งอ๋องเฉินก็ดูเย็นชา ไม่สนใจชายานัก น่ารักขนาดนี้อ๋องมู่เฉินยังไม่สนใจ แล้วแบบไหนกันที่อ๋องเฉินอยากได้เป็นภรรยา